สวัสดีครับสำหรับท่านที่ใช้ Wi-Fi บ้านนะครับ ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตในเครื่อง นานๆจะออกจากบ้านทีนึงสมัครรายวันก็เจอ สามสิบสี่สิบ บาท ลองทำอย่างนี้ดูนะครับ ดูว่าเขามีข้อความจาก True ส่งมาหรือไม่ อันนี้เป็นซิม True นะครับ ที่เห็นนี่คือข้อความจากเว็บทั้งนั้นเลย มีนะครับ มี True Money มานะครับ ก็ลองกดเข้าไปนะครับ หรือถ้าไม่มีจะทำอย่างนี้ก็ได้ โดยการกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ กดตกลง รอข้อความเข้ามานะครับ ข้อความเข้ามาแล้วครับ เขียนว่าตอนนี้ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ สองห้าหกเจ็ด ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาว่าหมายเลขของคุณไม่มีแพ็กเกจเน็ต แนะนำเน็ต สองร้อย เมกะไบต์นะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงสิบห้า บาท เพิ่มเติมกดเข้าไปในนี้นะครับ ก็กดเข้าไปก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ เช็คง่ายกว่าเดิมทั้งเช็คกดนี้ก็ได้นะครับ ก็กดเลยครับ ฟรีไม่เสียค่าเน็ต เครื่องนี้ไม่มีเน็ตอยู่แล้วครับ คุณเชื่อถือผู้ส่งรายนี้หรือไม่ กดดำเนินงานต่อ เครื่องนี้ไม่มีเน็ตนะครับ จะเห็นว่าข้างบนนี้เขียนว่าไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แต่แต่เน็ตเปิดอยู่นะครับ แต่ไม่มีเน็ตนะครับ และไม่มีเงินในซิมด้วย นี่นะครับ เบอร์นี้ True H หนึ่งปีหนึ่งเดือนสิบหกวัน มีเงินในซิมแค่ศูนย์บาทสิบเอ็ดสตางค์นะครับ ดูตรงหน้าหลักนี่นะครับ กดตรงหน้าหลัก เลื่อนเลยครับ โปรพิเศษเฉพาะคุณ โปรพิเศษเฉพาะคุณแบบเติมเงิน โปรลับของคุณ เน็ตเต็ม speed เก้ากิกหนึ่งวัน เก้าบาทเองนะครับใช้ยังไงก็ไม่หมดครับ กดไปก็คงไม่ได้เพราะไม่มีตังค์เดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะครับ ภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าบาทหกสิบสามสตางค์ True Money Wallet ศูนย์บาทศูนย์สตางค์ครับ ก็ต้องเติมต้องเติมเงิน ก็คือเขาจะให้เราเข้ามาใช้ True Money นั่นเอง แต่เราก็สามารถที่จะหักเงินในซิมก็ได้ครับ โดยเติมเงินเข้าซิมนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยตัดผ่านเงินในซิมนี่นะครับ ก็ไม่มีเงินนะครับ ไม่มีเงิน มีอยู่ศูนย์บาทสิบเอ็ดสตางค์ ผมก็จะเติมเงินนะครับ ผมก็ตอนนี้เติมเงินเข้าไปในซิมแล้วนะครับคุณเติมเงินสิบบาท คุณมีสิบบาทสิบเอ็ดสตางค์นะครับ เข้าไปเว็บเดิมนะครับ เมื่อกี้นี้ โดยคลิกผ่านเว็บนี้นะครับดำเนินงานต่อ ตอนนี้ก็ไม่มีเน็ตเพราะเราปิดเน็ตอยู่นะครับ ถ้าเปิดเน็ตเงินจะหายหรือเปล่า มาแล้วมาแล้ว ก็กดเลยครับ ก่อนที่เงินจะหาย ตัดผ่านเงินในซิมนะครับ เก้าบาทหกสิบสามสตางค์เราจะเห็นว่าข้างบนเขียนว่าไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้ได้แล้วครับ แพ็กเกจที่ใช้ปัจจุบันเน็ตเต็ม speed เก้าบาทหนึ่งวันนะครับ เริ่มต้น ยี่สิบสาม กุมภาก็คือ สองห้าหกเจ็ด ก็คือเดี๋ยวนี้นี่เอง หมด ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีก็คือใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ใช้ไม่หมดอยู่แล้วครับสำหรับคนปกติธรรมดา ดูหนังฟังเพลงไลฟ์ดูไลน์ เฟซบุ๊ก TikTok YouTube ใช้ไม่หมดแน่ครับ กับเงิน เก้า บาท เดี๋ยวจะเช็คให้ดูนะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ กดตกลง แพ็กเกจเน็ตเก้ากิกะไบต์เก้าบาท ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อายุการใช้งานซิม สามสิบ วัน ใช้งานได้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภา ปีนี้นะครับ ก็หมายความว่าใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โฆษณาอัตโนมัติก็ขึ้นว่าคุ้มกว่าสมัครครั้งถัดไปแนะนำแพ็กเกจเน็ต ครึ่งเมกนะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิโลบิต ต่อวินาที หนึ่งวัน ยี่สิบสอง บาท คุ้มยังไงครับ อันนี้เน็ตเต็ม speed นะครับ เก้ากิก และนี่แค่ครึ่งเมก มันจะคุ้มกว่ายังไง ผมจะเช็ค speed ให้ดูนะครับ เก้า บาท หนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้ความเร็วเท่าไหร่ นี่คือเน็ต ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เก้า บาทนะครับ ดาวน์โหลด หนึ่งร้อยสี่สิบหก เมกะบิตต่อวินาที อัปโหลด สามสิบเจ็ดจุดหก เมกะบิตต่อวินาที การทดสอบนี้กิน Data นะครับ ตอนนี้ก็เราเหลือไม่ถึง เก้า กิกะไบต์แล้ว ผมจะดูซิว่ากินไปเท่าไหร่นะครับ โดยการกด ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ สี่เหลี่ยมโทรออก เหลือไม่ถึง เก้า กิกะไบต์แน่ครับ มาแล้วครับ กดเช็คไปสองทีนะครับ เก้า กิกะไบต์เหลือ แปดจุดเจ็ดเก้า กิกะไบต์ หมดไปกิกกว่าเลยนะครับ ครับ เน็ตวันละ เก้า บาทจากซิมเก่าของ True Move H ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคนทั่วๆไปก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ